มาแล้วครับโปรโมชั่นรุ่นฮิตนะครับกับ 4 ประตูรุ่น Z เกียร์ธรรมดานะครับสีขาวมุกราคาตัวรถอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับจัดโปรนะครับโหลดจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะครับ จบแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับค่างวดอยู่ที่ 12,740 7 ปี 84 งวดนะครับลูกค้า ได้อะไรไปดูกันนะครับผม ภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับพร้อมกับไฟท้าย LED แบบตัวใหม่นะครับมีจอมีกล้องหลังภายในเบาะหนังติดต่อสอบถามคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ
ห้องเครื่องมีอะไรรู้ไหม
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย